ช่วงวัยเก้าเดือนของลูกน้อย ช่างเป็นเดือนที่ทำให้ทางบ้าน สนุกและลุ้นไปด้วยกันกับการเริ่มตั้งไข่ล้มต้มไข่กินของเจ้าตัวน้อย นอกจากนี้วัยเก้าเดือนจะมีพัฒนาการด้านอื่นๆเป็นอย่างไรบ้างนะ
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ลูกน้อยวัยเก้าเดือนจะลุกจากท่านอนขึ้นนั่งได้แล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ลองใช้เทคนิคนี้ฝึกกันดูนะคะ จัดให้ลูกนอนคว่ำ จับขาเขางอทั้งสองข้าง แล้วช่วยจับมือลูกทั้งสองข้างยันพื้นไว้ ค่อยๆกดที่สะโพกลง เพื่อให้ลูกยันตัวลุกขึ้นมาอยู่ในท่านั่งได้ นอกจากนี้ลูกจะเริ่มยืนอยู่ได้โดยใช้มือเกาะของที่สูงระดับอกได้แล้ว เวลาฝึกคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคอยอยู่ใกล้ๆ เพื่อระวังอันตรายด้วยนะคะ ลองให้ลูกยืนเกาะขอบโต๊ะเตี้ยๆหรือข้อกั้น ในช่วงแรกอาจช่วยจับที่สะโพกลูกไว้ แล้วค่อยๆเปลี่ยนมาจับที่เข่า พร้อมทั้งจับมือให้ลูกเกาะไว้ค่ะ เมื่อลูกเริ่มทำได้ คอยดูไม่ให้เขาใช้หน้าอกพิง หรือแขนเท้าไว้เพื่อพยุงตัวนะคะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอเค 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 โอ้โห โอ้โห เก่งอ่ะลุกขึ้น นั่งลง นั่งลง อ๋อ จะไปไหนคะ อ๋อ จะยืนเลยเหรอ อ่ะ จะยืนอ่ะจะยืนนะ จะยืนอ่ะ จะยืน อ่ะไป อ่ะค่อยๆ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 โอ้โห เก่ง อันนี้เก่ง เก่ง เก่งจังเลยอ่ะ ค่อยๆยืน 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 เก่งอีกแล้ว โอ้โห
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกน้อยวัยเก้าเดือน พร้อมที่จะหยิบก้อนไม้จากพื้น และถือไว้ในมือทีละชิ้นแล้ว ลองฝึกด้วยการหาของเล่นสีสดใสชิ้นเล็กๆ เช่นก้อนบล็อกไม้สองก้อน แล้วเคาะของเล่นกับโต๊ะทีละชิ้น เพื่อกระตุ้นให้ลูกอยากหยิบ ถ้าเขาไม่หยิบก็ช่วยจับมือให้หยิบดูก่อนได้ค่ะ วัยนี้ลูกจะใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วอื่นๆ หยิบของขึ้นจากพื้นได้ด้วย ฝึกง่ายๆด้วยการนำวัตถุสีสันสดใสเช่นก้อนไม้ เชือก หรืออาหารชิ้นเล็กๆ วางไว้ตรงหน้าลูก พร้อมทั้งหยิบโชว์ให้ดูก่อน และพูดเชียร์ให้หยิบ ถ้าลูกยังทำไม่เก่ง ให้ช่วยจับมือของลูกหยิบเป็นตัวอย่างก่อน แล้วค่อยๆ ปล่อยให้เขาทำเองบ้างนะคะ ควรระวังไม่ให้ลูกเล่นหรือหยิบของชิ้นเล็กที่เป็นอันตรายเข้าปาก พวกกระดุม เหรียญ เม็ดยา เมล็ดผลไม้ ในช่วงนี้ต้องเก็บให้ห่างเลยค่ะ
เวหยิบแค่อันเดียว เวนี่ลูกทางนี้ เวนิดทางนี้ลูก เว โอเค โอเค นั่นแหละ เร็วหยิบขึ้นมา โอเค อันไหนคะ อันไหนสีชมพู โอเค อันไหนสีแดง
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกน้อยวัยเก้าเดือนเริ่มที่จะทำตามคำสั่งง่ายๆ เมื่อใช้ท่าทางประกอบได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยกันกระตุ้นพัฒนาการด้านนี้ ด้วยการเล่นกับลูกบ่อยๆ โดยใช้คำสั่งง่ายๆ เช่น โบกมือบายบาย ตบมือหรือสวัสดี พร้อมกับทำท่าทางประกอบ ถ้าลูกยังไม่ยอมทำให้จับมือทำ และค่อยๆลดความช่วยเหลือลง โดยเปลี่ยนเป็นจับข้อมือแล้วก็เหลือแค่แตะข้อศอกช่วย สุดท้ายแค่บอกให้ทำอย่างเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เขินสวัสดีค่ะอีกทีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายเก่งมากบ๊ายบายโอ้หนูชอบบ๊ายบายเหรอลูกบ๊ายบายเก่ง
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกน้อยในวัยเก้าเดือนจะรู้จักการปฏิเสธด้วยการแสดงท่าทางออกมา ลองฝึกแบบนี้นะคะ เมื่อคนที่ลูกไม่คุ้นเคยยื่นของให้หรือขออุ้มให้เราส่ายหน้าพร้อมกับพูดว่าไม่เอาค่ะให้ลูกเลียนแบบเพื่อให้ลูกรู้จักปฏิเสธโดยแสดงท่าทางไว้ก่อนและเมื่อลูกกินข้าวหรือกินขนมอิ่มแล้วให้ลองถามลูกว่ากินอีกไหมจ๊ะแล้วส่ายหัวให้ดูพร้อมกับพูดว่าไม่กินแล้วค่ะให้เด็กเลียนแบบตามหมั่นทำแบบนี้กับสถานการณ์อื่นๆเพื่อให้ลูกเรียนรู้ได้ไวขึ้นค่ะ แล้วลูกจะเริ่มเรียนคำศัพท์ที่คุ้นเคยได้อย่างน้อยหนึ่งเสียงแล้วด้วยนะ ลองฝึกด้วยการหมั่นพูดคำที่ลูกเคยเลียนเสียงเราออกมาได้แล้วเช่นปะ จ๊ะ จ๋าแล้วเว้นรอจังหวะให้ลูกเลียนเสียงตามจากนั้นค่อยพูดคำใหม่เป็นเสียงที่แตกต่างจากเดิมให้ลูกเลียนเสียงตามมากขึ้นเช่นแม่ ไป มัม ป้า
กินไหมคะ กินไหมคะไม่กินเหรอคะ ไหนไม่กินทำไงคะไม่กินใส่หัว ไม่กินทำไงคะไม่กินใส่หัวสิคะใส่หัว
หน้านี้
ใหญ่แค่ไหนก็ไม่อ้าปากเลย เออเก่งมากลูก
เดี๋ยว
ดูเขาปากไว้แน่น
เฮ้ยดูทางแบบฉันหน้าหนีด้วย
หัวหน้านี้แล้วลูกปากไว้แน่นเลย
ไม่กินเหรอคะ จ้าจ้า จ้าจ้า เออ
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกน้อยในช่วงวัยเก้าเดือนพร้อมที่จะใช้นิ้วหยิบอาหารกินเองได้ วิธีง่ายๆเลยก็คือให้เราวางอาหารที่ลูกชอบและหยิบง่ายๆแล้วลองช่วยจับมือลูกหยิบอาหารใส่ปากให้ดูก่อนทำซ้ำๆจากนั้นปล่อยให้ลูกหยิบเองแล้วเราคอยดูอยู่ใกล้ๆได้เลยค่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ติดเอาใหม่ อ่ะ หยิบเลยค่ะ โอ้ เก่งจังเลย เอาขนมติดมือนะ โอ้โห หนูชอบแบบนี้เหรอคะ อืม
ลูกน้อยช่วงวัยเก้าเดือนนะเป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญ อย่าลืมพาลูกไปพบคุณหมอเด็ก หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน เพื่อตรวจและประเมินพัฒนาการให้แข็งแรงสมวัยกันนะคะ